มดข่าวพาเพลิน สวัสดีครับ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะครับทุกคน นายกเคาะแล้ว เลื่อนรายงานตัวทหารเกณฑ์ผลัดใหม่ เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผู้สื่อข่าวรายงานว่า จากข้อเสนอของกระทรวงสาธารณสุข ที่เสนอให้เลื่อนการรับฝึกทหารใหม่ออกไปอีกสองเดือน เพื่อป้องกันการแพร่กระจายของโควิด สิบเก้า ที่ตอนนี้พบผู้ติดรายวันจำนวนมาก ภายหลังกองทัพบกมีกำหนดให้ทหารกองเกินเข้าเป็นทหารกองประจำการ ผลัดที่ หนึ่งทับสองห้าหกสี่ เข้ารายงานตัวยังหน่วยต่างๆ ในวันที่ หนึ่ง พฤษภาคมนั้น ล่าสุดพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรมว.กลาโหม ได้อนุมัติเลื่อนการเข้ารายงานตัวของทหารกองเกิน เข้าเป็นทหารกองประจำการผลัดที่ หนึ่งทับสองห้าหกสี่ จากวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม สองห้าหกสี่ ไปเป็นวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม สองห้าหกสี่ เป็นเวลาสองเดือนตามคำแนะนำของกระทรวงสาธารณสุข อย่างไรก็ตาม นายกเคาะเลื่อนรายงานตัวทหารเกณฑ์ผลัดใหม่ เพื่อป้องกันการแพร่กระจายของโควิด สิบเก้า ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามสตรีท ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะครับ ขอบคุณครับ